สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนักพัฒน์กับโนกะ ที่บอกไว้ว่าให้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทุกๆด้าน วันนี้ นาแปลงนี้ก็ได้เดินทางมาถึงตอนที่สี่แล้วนะครับ กับการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งระมานด้วยวิธีการดำนะครับ วันนี้ข้าวผมมีอายุครบ ร้อยวันแล้ว โดยประมาณนะครับ ดำเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้ข้าวประมาณนี้เลยนะครับผมได้พูดไว้นะครับ เกี่ยวกับการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งระมานด้วยวิธีการดำ สิ่งสำคัญที่สุดคือพื้นนาต้องเสมอกันให้มากที่สุด เพราะว่าถ้าไม่เสมอกัน ข้าวดีด ข้าวเด้งระมานที่น้ำท่วมไม่ถึง มันจะขึ้นนะครับ เพราะในการดำนั้นเราดำด้วยรถดำหรือใช้เครื่องจักรกลที่อายุข้าวประมาณ สิบ กว่าวันเองนะครับ ถ้าพื้นที่เราไม่เสมอกัน น้ำเวลาเราใส่น้ำมันก็จะไปมิดต้นข้าวที่เราดำ และทำให้ข้าวดำเสียหายได้นะครับ ส่วนที่น้ำไม่ท่วม วัชพืชก็จะขึ้นจะงอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวดีดระมาน หญ้าต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นผลผลิต ซึ่งคาดว่าอีกประมาณไม่เกิน สิบห้า วัน ผมก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ สำหรับแปลงนี้ การกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งระมานด้วยวิธีการดำอันนี้ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมจะเสนอ